ก็มันเลิกงานดึกให้ทำยังไงไม่งอนได้ไหม ไม่งอนได้ไหมมันเลิกงานดึกจริงๆงานมันเยอะอ่ะ งานมันเยอะ ไม่งอนได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับเร็วๆ ก็มันเลิกงานดึกให้ทำยังไงไม่งอนได้ไหม ไม่งอนได้ไหมมันเลิกงานดึกจริงๆงานมันเยอะอ่ะ งานมันเยอะ ไม่งอนได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับเร็วๆ เขางานเยอะจริงๆนะ เขางานเยอะจริงๆให้เขาทำยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะกลับเร็วๆ เขาขอโทษได้ไหมอ่ะ ขอโทษได้ไหมอ่ะ ฮะ เขาขอโทษได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะกลับเร็วๆ เขาขอโทษนะ ไม่งอนดีไม่งอนได้ไหมนะไม่งอนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับเร็วๆเลย นะไม่เกิน1 ทุ่ม เขาเลิกงานปุ๊บเขารีบสแกนนิ้วแล้วก็ขับรถกลับบ้านเลยโอเค โอเคไหม
ดีใจไหมเนี่ยวันนี้กลับเร็วดีใจไหม ชาตรี ดีใจไหมวันนี้กลับบ้านเร็วไม่ถึง1 ทุ่มเลย ดีใจปะ ชาตรี จ๊ะอีชาตรี ดีใจปะ โอ้โห จะงอนอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ ชาตรีหาแม่เร็ว หาแม่ หาแม่หมูอ้วน หมูอ้วนมาเร็ว วันนี้เขากลับบ้านเร็วนะ มองค้อนแบบอารมณ์เร็วตรงไหนเนี่ย